ในการกำหนด จิตของเรา ให้อยู่ในร่องรอยของกรรมฐาน เช่นในร่องรอยของพุทโธ ในร่องรอยของพองหนอยุบหนอ ถ้ามีอะไรมาสอดแทรก ตอนนี้มันก็เราปิดช่องทวาร ทั้งหกเอาไว้ เปิดเอาไว้ช่องเดียวคือทางใจ ระลึกรู้อาการเคลื่อน ไหวของกาย คือลมเข้าลมออก หรือ อาการ พอง อาการยกของหน้าท้อง เป็นการเคลื่อนไหวตามธรรมชาติ การทำสมาธิจึงเป็นการ น้อมจิตของเรามาอยู่ในร่องรอยของกรรมฐาน เหมือนกับเป็นการบังคับจิตให้อยู่แบบนี้ ไม่ให้ไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ ไม่ได้ใช้ความคิดแต่ ใช้จิตกำหนดลงไปตรงๆ พองก็พอง หนอก็หยุดพอดี พองหนอ กำหนดจิตให้อยู่ในร่องรอยของกรรมฐาน หายใจออกก็ออกอยู่จริงๆ หายใจเข้าก็เข้าอยู่จริงๆ